วันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องนะฮะ เรียกว่า unbox box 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 เหมือนเสียง แกะกล่องรีวิวนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะดูนะ น่าตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่า วันนี้ก็มีทั้งหมด3เครื่องที่ต้องรีวิวนะฮะ มาดูกันว่าเครื่องจีนเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เรามีการขายมานานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ขายแบบจริงๆจังเพราะว่าอะไรเพราะว่า คือเราไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนให้ใช้เครื่องจีน แต่ด้วยความว่าเครื่องจีนมันสวยนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ดูดี เวลาเสียทีไม่มีอะไรซ่อม เราจะมาแกะกล่องดูกันเลยว่าในนี้นะครับมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวคอยติดตามชมโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ทำไมเราถึงขายราคานี้ได้ เพราะว่าเรา ไม่ได้สั่งผ่านใคร เราสั่งเองนะครับ คนที่ขายแพงๆก็คือคนที่ ไม่ใช่ตัวแทน แต่มันก็ไม่เสมอไปนะ แค่สมมติเฉยๆ โอเคตื่นเต้นนิดนึง จริงๆแล้วเครื่องนี้มาขายมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยได้บอกใครเพราะว่า เราขายซิลก้าเป็นหลัก เพราะเราต้องการให้คนใช้ซิลก้าแบบดีๆนะครับ เราต้องการให้คนใช้ซิลก้า เพราะซิลก้ามันทนจริงๆต้องยอมรับ นี่แบตเตอรี่ อันนี้สำหรับตัวชาร์จแบตนะฮะเอ้ยสำหรับตัวพ่วงแบตตัวต่อพ่วงแบตนะถามว่าดีไหมดีดีมาก ตัวนี้ไม่ยากครับ สามารถทำเองได้ โอเคมาถึงแล้ว นั้นแอนเดี๋ยวก่อนเห็นไหมเนี่ย ไม่น่าจะเห็นนะ เห็นไหม คือเครื่องจีนผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพราะว่ามันโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ3 ปีช่างกุญแจเนี่ยประมาณ3 ปีก็จะขายทิ้งกันแหละ ทีนี้คนที่ไม่ช่างกุญแจเนี่ยก็ไปซื้อเครื่องที่ไม่ดีมา อันนี้เขาให้อะไรมานะดูสิอ๋อ อะแดปเตอร์นะครับ อันนี้อะแดปเตอร์ใหญ่ช่วยอะไร อะแดปเตอร์ใหญ่เพราะว่าทำให้เครื่องไม่ร้อนนะครับ ทำให้ระบายอากาศได้ดีกว่า ไม่ใช่นะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง unbox นะครับ unbox แกะกล่องรีวิว ดูกันไปเลยชัดๆอันนี้ก็คือปลั๊ก อันนี้เพิ่งขับมาจากทะเลนะดำเชียว อันนี้คือปลั๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ เครื่องนี้น้ำหนักประมาณ14กิโล อันนี้ให้นะ ปกติเราขายพวกนี้เราจะไม่ได้ขายเอง คือคนที่ซื้อจะเป็นช่างกุญแจอยู่แล้วส่วนใหญ่นะเขาจะรู้กันว่าเฮ้ยที่ไหนขายของดีราคาถูก ที่ไหนไม่ได้สั่งผ่านใครเนี่ยคือเราสั่งเองไง เราไม่ได้ขายผ่านใครเลยนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์สารพัดอะแดปเตอร์เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนึง ว่ามันยังไงนะเดี๋ยว คือตอนนี้ของมันเยอะมากและอย่างคืนเนี้ยตอนเนี้ยเวลาเนี้ย คือประมาณตี ตอนนี้กี่โมงนะนี่ตี 1แล้ว ลองรีบๆทำพรุ่งนี้ผมมีสอนด้วย เพิ่งจะว่างเนี่ยเพิ่งจะกลับมาแล้วว่างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ให้เรา ไม่เก็บไงวะ โอเค สำหรับใครที่สนใจราคา พิเศษนะครับก็ ดูให้จบ ดูไม่จบนี่แสดงว่าพลาด โอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน พอดีเราถ่ายไปไง ถ่ายไปด้วย พูดไปด้วยมันก็จะ เหนื่อยๆหน่อย ต่อมาอันนี้มั่งนี่สำคัญมาก แปรงทาสี เราเอาเข้ามาทั้งหมดตอนนี้57เครื่องแล้วแต่ตอนนี้เหลือแค่ประมาณสัก น่าจะ 5-6 เครื่องแหละแต่ว่าเราก็ ที่จริงเคยเอามาขายเป็นช่วงๆอ่ะ เดี๋ยวเราคงจะต้องเอาออกจาก กล่อง โอ้ยหนัก โอเคเรียบร้อย อันนี้คือ สากตามทิศ คือจำไว้ว่าเครื่องจีนเนี่ยคอนเซ็ปต์ของเขาคืออะไรสวย เครื่องจีนที่ต้องสวยปะ ไม่สวยขายไม่ออก นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง อันนี้เครื่องจีน เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันชัดๆนะครับ ทีละ step ทีละ step อยากซื้อเลยขายหมดแต่ถ้าถามผมส่วนตัวผมใช้อิตาลี เพราะเรา ช่างมืออาชีพ ผมถามคนส่วนใหญ่ว่าทำไมใช้เครื่องจีนเพราะว่า คุณถามว่าแล้วเวลาพังทำยังไงก็ขายทิ้งสิ เวลาอะไรทำได้ทำไงก็ขายทิ้งสิ มันเป็นคำพูดที่ง่ายมาก ใช่ขายทิ้งสิ เพราะเครื่องทำกุญแจไม่ได้แพงไงถือว่าถูก ถามว่าตัวนี้ถูกไหมก็ค่อนข้างจะถูก มีคนขายแพงแต่เราไม่ขายแพงเราขายถูก ถูกแบบน่าเกลียดด้วย ยังไงวะ อ๋อต่อ power bank ก่อน จริงๆไม่ค่อยอยากจะโชว์เลยนะ แต่อยากให้รู้ว่าเฮ้ยเราก็มีของถูกนะ คือให้รู้ว่ามีของถูกทำไมต้องถูกถูกทำไมเพราะว่า เพราะมันถูกมันก็ทำให้คนเข้าถึงง่ายกว่า เราขายคุณภาพ แต่ตอนนี้เรา ต้องการความหลากหลายอีกอย่างนึงที่มาสุดตอนนี้คือเครื่องอิตาลีเนี่ย ก็ยังรู้ๆกันอยู่มีปัญหาเรื่องของโควิด ก็เลยทำให้สินค้าบางอย่าง มีเงินก็ซื้อไม่ได้เพราะว่า มันต้องนำเข้ามาจำกัดจำเขียด อันนี้นะครับเป็น เครื่อง เราเรียกว่าเครื่อง กึ่งมัลติฟังก์ชัน ฟังเสียงก่อนนะปุ๊บปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะปรับ ให้มันเตี้ยลงนิดนึงนะครับรอสักครู่นะ เดี๋ยวจะปรับกล้องนิดนึง โอเคหลังจากที่เราปรับกล้องเรียบร้อยแล้วโอเคดูนะ ก่อนอื่นเลยเรารู้จักกันก่อนนะครับตรงนี้จะมีสวิตช์ทั้งหมด3จุด อันนี้ก็คือไฟนะหลอดไฟนะ อันนี้คือตัวไกด์สำคัญมากคือถ้าเกิดช่างสมัยใหม่ใช้เครื่องไม่เป็นจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับก็คือเขาจะเป็นตัววัดไกด์นะฮะแล้วก็จะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะดูนะ ไฟขึ้นตรงนี้นะ2ดวงนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ไกด์ก็เลยทำให้มองไม่เห็นนะครับ ปัจจุบันตอนนี้มีรุ่นใหม่ละออกมานะครับชื่อว่าที่ต่างประเทศเรียกว่าS9 Pro นะครับแต่ทีนี้ว่า ผมน่าจะ สั่งไปอ๋อยังมาไม่ถึงมาล็อตหนึ่งแล้วแล้วขายหมดไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นตัวอันนี้ถือว่าเป็นตัวรุ่นเก่าละรุ่นตัวถูกละ รุ่นตัวธรรมดาละมีตัวใหม่ เรียกว่า S9 Pro ในบางประเทศก็เรียกว่า8 Plus คือตัวนี้เขาเรียกว่า S9 นะครับตัวนี้เรียก S9 คนต้องขายกันอยู่ประมาณ 25,000 มั้ง แต่เราขายแพงไม่เป็นเพราะเครื่องจีนก็ต้องขายตามถูกๆเนาะ โอเค เครื่องจีนมันมาถูกก็ต้องขายถูกนะครับ เราจะต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง น่าเสียดายจริงๆเลย ทีนี้เดี๋ยวต่อมา ก็คือปกติแล้วเนี่ยในเครื่องนี้จะมีอะไรให้บ้างนะครับตัวนี้ข้อดีพิเศษตรงนี้ว่าก็คือปกติแล้วเวลาเรากดดูนะตัวตรงนี้ handle นะ หมุนปั๊บแล้วก็ดูนะฮะแล้วก็กดปุ๊บ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีที่ผมชอบนะบอกตรงชอบมากแต่ว่า คือ เครื่องจีนทุกเครื่องเราต้องใช้คำว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เครื่องทำกุญแจจีนก็เหมือนกันมันจะอยู่ทนอย่างเงี้ยประมาณสักปีหรือ2ปีไม่เกินเนี้ยหลังจากนั้นน่ะมันก็จะหาอะไรไม่ได้ จริงๆปัจจุบันไม่ถึง2ปีนะประมาณปีหนึ่งคนก็จะรู้จักว่าเฮ้ยเครื่องมันหาอะไรไม่ได้ละเขาก็จะขายทิ้งกันแล้วนึกออกปะฮะอันนี้เป็นเครื่องจีนตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดราคามาเลยตกใจ คนที่เขารู้กันเนี่ยเขาจะซื้อที่นี่เพราะว่ามันถูกกว่านะครับ อันนี้พูดแต่น้ำนะไม่มีเนื้อเลย ต่อมา อันนี้คือตัวสำหรับวิ่งแนวดิ่งนะฮะ ถ้าเราล็อกจะเกิดอะไรขึ้นดูนะล็อกปั๊บล็อกกันนะล็อกกันนะ ล็อกปุ๊บก็จะโยกได้แค่ซ้ายขวา ถ้าเราล็อกตรงนี้ล่ะ โยกได้แค่ขึ้นหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาไม่ได้นะซ้ายขวาไม่ได้เห็นไหม ได้แค่ขึ้นเดินหน้าถอยหลังนะครับแต่ถ้าเราไปอิสระสี่ล้ออิสระสามตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะโอเคเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ดูต่อมานะ ต่อมามั่ง ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้มาเยอะเลย เยอะแยะมากมายหมด อันนี้ก็คือตัวหนึ่งนะครับ เขาให้มาเยอะเกินไปอะผมว่า บางทีเรา อันนี้เราเรียกว่าแผ่นชิม จากแผ่นชิมไหม ในขณะที่ผมกำลังถ่ายทอดอยู่เนี่ยกำลังถ่ายเนี่ยผมไม่เห็นหน้ากล้องนะก็เลยไม่รู้มันชัดหรือเปล่านะอันนี้ก็เรียกแผ่นชิมเห็นไหม ไม่รู้ว่าคนบางคน ขายอาจจะใช้ไม่เป็นด้วยซ้ำไปนะ นี่แผ่นชิมนะนี่ก็เรียกแผ่นชิมนะดูนะแผ่นชิมนะ โอเค แผ่นชิม โอเคต่อมาแผ่นชิมนะครับ ชิมยังแผ่นชิมยัง นี่ผมแกะมาพร้อมกันเลยนะปกติเราไม่ค่อยเรียกว่าใช้ไม่เป็นเลยเครื่องนี้ แล้วก็ไม่คิดจะใช้ด้วยแต่ว่า เห็น บางทีก็เขาจะให้ดอกตรงนี้มา เอ๊ะแปลก เขาให้มา4อัน แผ่นชิมให้มา4อันเห็นไหมเอ่ยเห็นแล้ว เห็นไหมเอากล้องก่อน ประเด็นคือตัวนี้อันนี้คือเจ้าปัญหา จะเห็นได้ว่านี่คือดอกเจาะ ถ้าเป็นบางคนถ้าเป็นร้านบางร้าน จะไม่ยอมให้ จะบอกไม่มีซึ่งจริงแล้วมันมีนะครับบางร้านไม่ยอมให้แล้วก็โกหกว่าเครื่องตัวนี้เขาไม่ให้มา คือมันเป็นไม่ได้เลยว่าเครื่องนี้จะไม่ให้เครื่องนี้ให้มาแน่นอนนะโอเค บางคนก็ชอบแฮปก็แปลว่าขโมยอันนี้ก็คือดอกขนาดดูนะดอกขนาด 2.0 มิลเห็นไหม 2.0 มิลไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า วันนี้กล้องไม่ค่อยดีเลย อันนี้ก็คือไกด์นะครับ นี่คือไกด์นะดูนะ นี่คือไกด์นะครับที่เขาให้มานะ ก็คือจะมีทั้งหมดเปิดได้ไหมเปิดได้ จะมีให้มาทั้งหมดเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือดอกไกด์สำหรับเจาะอันนี้ก็คือดอกสำหรับสไลด์ในนะขนาด 1.0 มิลนะฮะมี 2.5 มิลนะ แล้วก็ด้านนี้นะ สลับกันนะเห็นไหม ค่อนข้างจะดีนะ แต่ว่าถ้าใช้ซื้อไปเล่นๆไม่เป็นไรนะซื้อได้ผมขายหมด เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันนะ อ่ะต่อมาถึงตัวพระเอกของเราบ้างจึงเป็นหน้าที่ที่ดีมากแต่ว่าก็ใช้ยากเหลือเกิน <laughs> ใช้ยากมากเลย ไม่รู้มันให้มันมาเยอะขนาดนี้ คืออันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ตลกมากคือมันให้มาเยอะมากเดี๋ยวผมจะลองใส่ในนี้ไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองเก็บก่อนนะขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับ เดี๋ยว อันนี้เราจะไม่ ตัดต่อนะ ไม่ใช้ไงวะเนี่ย อ๋อนี่ ใส่ยากมากเลย มันใส่ยากมากเลยนะ เข้าใจจริงๆ คือผมพยายามที่จะเล่นกับมันนะ เล่นไม่ได้จริงๆเนี่ยดูให้มาสิ เป็นอะแดปเตอร์มากมาย กว่าคุณจะเลือกถูกนี่ตายหาพอดีเลยนะถามว่าดีไหมดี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 มันจะดีมากดีมาก ดีมากเลยแต่ว่ามันใช้ยากมากเลย คนบางคนซื้อไปยังใช้ไม่เป็นเลย ที่เขาซื้อเพราะรุ่นนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาต้องการที่จะ ไม่ต้องต่อเข้ากับแบตเตอรี่เอ้ยไม่ต้องพกแบตเรียกว่า ไม่ถ่านไม่ต้องพกถ่านนะ ยากจริงเลย อันนี้ขอข้ามไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหแบบ มันยากจังวะ เหนื่อยเลย เล่นอะไรมันวะเนี่ย คือมันทำมาเพื่ออะไรวะ นี่ผมโง่ป่าวะเนี่ย หรือเราโง่วะ คือต้องยอมรับเลยว่าผมขายอย่างเดียวจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ มันเหมือนกับเล่นจิ๊กซอว์อะไรประมาณนี้นะ สนุกดีว่ะ ได้แล้วโอ้โหสุดยอดดีใจจังเลย แล้วไงต่อเนี่ย เห็นนะอันนี้คือ B1 นะเห็นไหม B1 B1 ถ้าใครไปเจอที่ไหนแล้วซื้อแพงนี่แสดงว่าคุณพลาดละ B1 นี้ว่าไงต่อวะ B1 เขาใช้ยังไงวะ ถ้าจำไม่ผิดเครื่องนี้น่าจะใช้สำหรับตัดร่องแนวดิ่งนะเห็นเขาเล่าไงเห็นเขาเล่าให้ฟังไม่รู้จริงปะ ตัดแนวดิ่ง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกมากอยากจะทำรีวิวจังเลยแต่ว่า มันเป็นเครื่องใหม่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอามาโชว์เท่าไหร่ ไม่มีความพยายามเลยเว้ยเรา คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เพราะว่ามัน ยากกว่าที่คิดอีก ดู มันจะอะไรขนาดนั้นวะ เนี่ยทำอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาวางกุญแจเนี่ยอันนี้ผมได้ยินมาเฉยนะผมไม่รู้นะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ก็น่าจริงก็คือว่าเขาให้วางอย่างนี้ วางไงวะ วางอย่างนี้ ได้ยินมาเฉยนะไม่รู้จริงมันนะวางอย่างนี้ ไม่รู้จริงหรือเปล่าจริงเปล่าวะ โอเคจริงเลย ใช่หรือเปล่า อาจจะจริงว่ะ เนี่ยวางเงี้ย หรือยังไงเนี่ยแหละ มั้ง ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะไม่ไปถึงไหนนะ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะ โอเคนะประมาณนี้นะ นี่ เรียบร้อย โอเค ก็จะเห็นได้ว่าการใช้เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนคนที่ซื้อส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจซื้อเลยก็คือเขาซื้อตัวนี้ ทีนี้ก็ต้องรู้ว่าเราจำเป็นไหมที่จะใช้นะครับ ถ้าจำเป็นก็ซื้อถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อนะฮะ เครื่องตัวนี้ที่อื่นขายอยู่นะครับที่อื่นขายอยู่เนี่ยมันก็จะก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยมา มันจะก๊อกแก๊กแก๊กแก๊กนะ เครื่องตัวนี้ที่อื่นขายอยู่ 25,000 น่าจะ 25,000 บาทนะแต่เราไม่ขาย เราจัดโปรโมชั่น เฉพาะแค่10เครื่องแรกเท่านั้นนะครับ10เครื่องแรกเท่านั้น ราคาแบบว่า ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นมากเกินไปนะครับ เราขายอยู่ที่ ไม่อยากจะพูดเลยตื่นเต้นแทนอ๋อลืมไป เดี๋ยวแป๊บนึงไฮไลท์ของมันก่อนลืมบอกไฮไลท์ ไฮไลท์ของมันเลยก็คือตัวนี้ คนที่ซื้อกันเพราะตัวนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะเพราะอะไรนะดูนะ คือตัวนี้ผมจะไม่ขายก็จะไม่โชว์ เพราะว่าทุกคนที่ซื้อนะครับที่เป็นช่างกุญแจแล้วใช้เครื่องซิลก้า อ๋อไม่ใช่สิ คนที่ไม่ช่างเก่งๆเขาจะใช้ เครื่องจีนกันเพราะว่าอะไรเพราะใช้วันนึงแล้วก็จะขายทิ้งเพราะอะไรเพราะว่าเขาหาอะไรไม่ได้ก็เลยต้องขายทิ้งนะครับหรือเปล่า แต่ผมเห็นลูกศิษย์หลายๆคนพูดอย่างนี้กันนะ คือไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมว่าคนเราต้องมีเครื่อง เราจะต้องมีเครื่องตัวแรก รถคันแรกบ้านหลังแรกแฟนคนแรก เงินก้อนแรกนึกออกปะ เราไม่ควรจะขายทิ้งทุกๆเครื่องนะครับ การขายทิ้งทุกๆเครื่องนั่นแสดงว่าเราลืมอดีตนะฮะเราลืมที่มาที่ไป เราควรจะเก็บไว้ ผมเคยไม่มีเงินกินข้าวต้องขายเครื่องกุญแจทิ้ง แล้วพอเรามีเงินอันจะกินเราก็ต้องกลับมาซื้อรุ่นที่เราเคยใช้นะ ดูนะ สวิตช์ตัวนี้นะครับปึ๊บนี่ ดูนะจะมีไฟตรงนี้นะ นี่ไหม ถ้าเกิดว่าตัวนี้โดนตัวนี้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราตั้งไม่ดีนะสมมติเฉยๆนะนี่สมมตินะ แต่ถ้าเราตั้งเครื่องดีจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่ถ้าเครื่องเราเป๊ะ ถ้าเครื่องเราตั้งดีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเห็นไฟสีแดงไอ้ไฟสีเขียวขึ้นทั้งสองข้างนะเห็นไหมเนื่องจากว่าเครื่องเราตั้งถูกแล้วทำไมจะต้องมีเพราะว่าเขาให้สำหรับช่างที่มือใหม่ใช้กัน ช่างมือใหม่ใช้เพื่ออะไรเพราะว่ามันถูก แต่ถามว่ายาวๆมันก็ไม่ดีมันไม่ได้โจมตีนะ ใครอยากซื้อก็ซื้อนะใครไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อผมก็แค่บอกให้ฟังเฉยๆมันเป็น option มันดูสวยงามมันจะดูดีตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีภาษาจีนโอเค ราคาแบบตั้งใจเลย ที่อื่นขายอยู่ 20,000 เขาเรียกอะไรนะ S9 ที่อื่นขายอยู่ 25,000 บาท ผมขอขายราคาจริงใจแล้วกัน จริงใจนะ รวดเดียวจบ เครื่องเดียวพอ เครื่องเดียวคงไม่พอเอาไปเลย10เครื่องเอาไม่เอาเลยเอา9เครื่องให้แค่9เครื่องนะฮะ 19,999 บาทให้แค่9เครื่องนั้นนะ อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะแต่ว่าบอกให้รู้ว่าผมจะเอาเข้ามาผมจะขายให้ล็อตนี้อีกแค่9เครื่องราคาพิเศษนะ เป็นสินค้า pre-order นะครับ 19,999 บาทนั้นเป็นสินค้า pre-order นะครับ ใคร ที่อยากจะ ซื้อก็ ช้าหมดอด บอกได้เลยว่าอด เพราะเราจะ ไม่เก็บ คนที่เขารู้จัก ช่องนี้นะครับก็จะรู้ว่าเอ้ยเวลาของมาถูกนี่ถูกจริง เวลาแพงก็แพงจริงๆ <laughs> ฉะนั้นคุณก็ต้องรู้เอาไว้นะถูกก็คือถูก 19,999 บาทแค่9เครื่องแล้วนะครับ S9 แต่เดี๋ยวจะมีตัวใหม่ S9 Pro รุ่นใหม่กว่านี้ดีกว่านี้ ใหม่กว่าดีกว่า ก็เอาเป็นว่า มีอะไรสงสัยสามารถที่จะสอบถามใต้ description นะครับ 19,999 บาทแค่9เครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็กรุณาใครที่เป็นช่างกุญแจมือใหม่ อย่าซื้อเลยเพราะว่า คุณยังไม่ทันเก่งเลยเครื่องก็ พังแล้วหาอะไรไม่ได้ด้วย ถามว่ารับประกันกี่ปีก็ รับประกันใจแล้วกัน1ปี รับประกันใจ1ปีนะ โอเคขอบคุณมากครับ สำหรับ การรีวิว กับเครื่องทำกุญแจ S9 ตัวนี้รุ่นเก่าละ ฟังเสียงนิดนึงฟังเสียงก่อนนะ โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ